ให้ค่ะ
ค่ะอันต่อไปนะครับ
เดี๋ยว
ใส่เมล็ดพริกไทยครับ นี่ครับ
เนี่ยบีบพริกไทย
ให้เขาบีบพริกไทยนะคะ
อ่ะ
ดูครับดำๆครับ
อ๋อเดี๋ยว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 
ดำๆเนี่ยค่ะ
อ่ะดำดำไปใส่เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พริกไทยคงเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็มาใส่เลขแปดเลยค่ะ
ยังใส่เลขแปดเลยยัง
อ่ะ ใส่เลขแปด
ต่อไปใส่เลขแปดเนี่ยนะครับ
อ่ะ วางไว้วางค่ะวางสวยงามค่ะลูกค่อยๆวางค่ะ
เหมือนกับ
เราใส่ไม่เยอะมากนะคะพริกไทยเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะทานไม่ได้นะคะ
เหมือนกับเบอร์รี่รวม
เดี๋ยวเด็กจะทานไม่ได้นะคะ
โอ้ป่านนี้วุ้นเส้นยังไม่ละลายเลยค่ะ
หืม
วุ้นเส้นยังไม่
ยังไม่นิ่มเลยอ่ะวุ้นเส้นอ่ะ
ผมขอลองจับนะครับโอ้ยเส้นลึกโอ้โหยังแข็งอยู่นิดนึงครับ
วุ้นเส้นยังไม่ไม่นิ่มนะครับโอเค
ตอนนี้เราก็มาใส่เลขแปดอยู่นะคะ
ค่ะ
เหลืออันสุดท้ายค่ะ
โอเค
อืม
ไปค่ะ
แล้วก็เรียงเบคอนค่ะ
แล้วก็เรียงเบคอนนะครับ
เรียงค่ะ
เบคอนหรือเบคอนครับ
ที่ส่งไปให้ป้าเปิ้ล